สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง กับบรรยากาศยามแลงๆ เนาะ หลังจากกลับมาจากเลี้ยงงัวพี่น้อง ที่บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งสองมื้อบ่หรือสามมื้อ ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ เพราะว่าสาเหตุที่บ่ได้ลงก็คือ โทรศัพท์ข่อยมันเริ่มมีปัญหาแล้วพี่น้อง ความจำเต็ม กะ อุ้ย หาลบสมปิสมพัดนะ เพื่อสิได้นี่กะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ฮอดไสเนาะพี่น้อง เพราะว่าอีกจักหน่อยมันก็เต็มคือเก่าหั้นแหละ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำว่าแล้วแล้วหรือยัง ที่จริงก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง เพราะว่าบานประตูเฮายังบ่ทันได้ไปซื้อเนาะ เพราะว่าน้องชายเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปบวช บวชจักได้จักมื้อแล้วข้อยก็บ่จื่อ หลายๆ มื้อเติบแล้วแหละพี่น้องเอ้ย กะไคแน่เนาะ เพิ่นพาไปซื้อกะโหลแล้วเรียบร้อยแล้ว จั่งว่าไปบวช ส่วนกะโหลหาเฮาไปซื้อมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปกะทันหันเลยพี่น้อง ทำอิดก็ว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งหั้นแหละ แต่ผัดกะทันหัน เพราะว่าสิบวช คือสิบ่มีคนขับรถ ก็เลยพากันฮุบปุบปับไปเลย ตอนแลงมาเพิ่นก็ลงบวชเนาะ ห้องน้ำก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่มีผู้ช่วยเพิ่นเนาะ ส่วนน้องชายก็ลงไปบวชแล้ว ก็บ่มีไผซ่อย แล้วก็ลาวก็เฮ็ดผู้เดียว ลาวบ่จักฮ่อนทรายแน่ กอยปูนแน่ โบกแน่ อีกอย่างผู้เดียวเนาะ เฮ็ดแบบหลายๆ อย่างก็คือสิเมื่อยหั้นแหละ เข้าใจเพิ่น เข้าใจโตหั้นแหละพี่น้อง อีกอย่างซุมเฮาก็บ่ได้ฟ้าวดอก เพราะว่าฝนยังบ่ทันริน กะแล้วยามใดก็เอายามนั้นแหละพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าดอกสิคุมจั่งซั้นจั่งซี้ บางคนเพิ่นก็คือสิว่า โห ปานนี้ก็ยังบ่แล้วอยู่เนาะ ก็ยังบ่แล้วพี่น้อง มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นคือน่าจะแล้ว เพราะว่าเพิ่นโบกกะแล้วเบิดแล้ว สังกะสีอิหยังเฮาก็ใส่แล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สังกะสีกะเบิดหลายแผ่นเติบเนาะ บัดนี้ข้อยก็สิพาไปเบิ่งกะโหลที่ข้อยซื้อมาเนาะพี่น้อง เพราะว่าไปมื้อนั้นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ลายมันก็สิงามอยู่บ่ บ่มีพี่น้อง แบบมีแต่ลายเก่าๆ เดิมๆ แบบว่า โอ้ย มันจักเป็นแนวใดหั้นนะ เป็นลายเก่าๆ เนาะ ส่วนข้อยก็พู้นไปเบิ่งตั้งแต่มื้ออัน มื้ออันไปเอาเงินพู้นแหละพี่น้อง ที่เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้เนาะ ไปมื้อแบ่งให้สาวแมงปอหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็พาไปหาเลือกไปหยัง เฮาก็เบิ่งหลายๆ ฮ้านเนาะ หลายฮ้านก็ราคาก็แตกต่างกันเลยๆ บ่แม่นว่าฮ้านนี้ราคาส่ำนี้ ฮ้านนี้ก็ส่ำนี้ บ่ ฮ้านนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ข้อยก็ยังงงคือกัน หรือว่ามันเป็นคนละยี่ห้อบ่ หรือแนวใด ข้อยก็บ่ฮู้ ก็ไปซื้อมาแหละเนาะ อยู่ในรถนี่แหละ บ่มีไผขนลง ข้อยก็บ่ได้ขน ข้อยย้านมันแตก เพราะว่า <laughs> มัน พู้นแหละ ถ้าเพิ่น โอ้ย แดดอีหลี อันนี้แหละพี่น้อง กะโหลข้อย ลายนี่ก็ไคเติบอยู่ได้ ก็คิดว่าโอเคอยู่แหละ ตั้งแต่มื้อน้องไซสิบวชเนาะ เฮาไปซื้อ เพราะว่าเว้ากันว่างามอยู่บ่ ก็เลยพากันตกลงเอาตัวนี้ เพราะว่าเฮาสิติดด้านข้างมันเนาะ เฮาจั่งเอากะโหลหมื่น ส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นอิหยังวะ ตัวฝืดๆ หั้นนะ หยาบบ่เขาเอิ้น เป็นลายดอกแบบนี้เนาะ ส่วนที่ค่าจ้างติดกะโหลนี่เพิ่นเอาแก๊สละ 100 แก๊สละ 100 พู้นละพี่น้องเอ้ย ค่าติดนี่ข้อยก็ ปู้ แพง เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดได้ซะ คือสิจำเป็นหั้นแหละ รวมทั้งหมดนี่ก็เท่าใดวะ 18 แก๊สบ่ หรือ 20 แก๊สประมาณนี้แหละ ถ้ามันบ่พอก็สิไปเอาใหม่เนาะ งามอยู่บ่พี่น้องลายนี่ เพราะว่ามันบ่งามหั้นนะ เห็นตัวนี้ไคแหน่แล้วก็เลยเอาหั้นนะ ตัวนี้ก็จักสิถืก จักสิงามหรือบ่แหละ บัดไปติด หากเบิ่งในฮ้านหากงามงาม บ่งามก็คือสิเปลี่ยนบ่ได้แหละเนาะ เพราะว่าเฮาเอามาแหละ ก็งามหั้นแหละ งามงาม ข้อยเลือกเอง ติดใส่เฮือนเด้เนาะ คือสิงามแท้ รวมทั้งหมดนี่ก็เบิดเท่าใดวะ ส่วนกะโหลน้อยนี่ แก๊สหนึ่ง แก๊สหนึ่งนี่ 170 บ่ 170 บาทบ่ ประมาณนี้บ่ ข้อยก็ลืม บ่จื่อราคามันพี่น้อง รวมทั้งเบิดนี่ก็ประมาณ 20 แก๊สเนาะ แล้วกะโหลใหญ่กับกะโหลน้อยราคาแตกต่างกันพี่น้อง ก็ยังบ่ได้เอาลงแหละ ปะไว้นี่แหละ บัดนี้กะไปเบิ่งห้องน้ำเนาะว่าฮอดไสแหละ แดด ตะเว็นแดดแฮงอีหลี พุ้นเนาะ สังกะสีก็มุงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่วนช่างเพิ่นก็เฮ็ดเมื่อยแล้วก็เซาเมื่อยเซามึนเพิ่นแหละพี่น้อง ลืมบอกเนาะ บานประตูกะเฮาก็ยังบ่ทันได้ไปซื้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีคนขับรถ บานหนึ่งถามอยู่วัดนะคะ เพิ่นว่าเท่าใด 200,000 บ่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันละ 200,000 เนาะ ซุมเฮากะเด้พี่น้อง จั่วขึ้นมาแหละ น้องชายเนาะ เพิ่นบวช ขึ้นมาอิหยังหั้นแหละ กะสังกะสีเฮาก็มุงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง กะไปเนาะ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ กันเลยบัดนี้ค่ะ อันนี้เป็นด้านนอกเด้อพี่น้อง แห้งบ่แห้งเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้ว อีหยังวะอันนี้ มันเป็นกานๆ แนวนี้ ตื่นมาเช้ามาซุมเฮาก็หดพี่น้อง ช่างเพิ่นบอกให้หด <laughs> ด้านหลังเด้ออันนี้พี่น้อง ห้องที่สอง ฮะ มีหยังอันนี้ เป็นลิงเป็นลายเนาะ มันแล้วจึงเอาปูนมาใส่ใหม่พี่น้อง มันบ่อยากงามเนาะ โอ้ ตัวนี้เป็นห้องอาบพี่น้อง ก็แล้วเลยเนาะ โบกแล้วเรียบร้อยแล้ว เสานี่ก็ใส่ผิดเด้อพี่น้องเอ้ย มันผิดเนาะ ก็พอดีเนาะพี่น้อง บ่ใหญ่บ่น้อย นี่เพิ่นก็โบกสิแล้วแล้วพี่น้อง คือเอาใส่อันนี้นะบ่าว น้อง <laughs> อยากอายกล้องนะบ่าว คือใส่อันฟองอันนี้ ใส่มันเจ็บบ่ กะเหลือแต่เท่านี้เนาะพี่น้อง เหลือน้อยเดียวนี่แหละ เพราะว่ามันค่ำแล้ว มื้ออื่นก็คือสิได้ตั้งหัวส้วมเนาะ เพิ่นกำลังโบกอยู่ตอนนี้
มันถามมันซื่อๆ แต่มันฮู้แล้ว มันถามแล้ว
เฮ็ดให้มันงามๆ เด้อ
มันถามไปแล้ว
ละเอียดละ เอ้ย
มื้ออื่นแล้ว
มื้ออื่นแล้ว เจ้าบ่ได้มันไปซื้อประตู
พวกแบบพวกนี้เป็นคนบ้านเขาเนาะ แต่เขาอยู่ได้ของเรา ไปกินเหล้าต้มก็ได้โยมบุญ ไปดูเขา เขาหนังคุมประเทศ หนังคุมอยู่นี่ ตกเงินกำเลย คือเดี๋ยวกำเงินอยู่นี่ เมื่อยเอาให้เทื่อละ 10 เทื่อละ 20 เอาไป กำอยู่นี่ ตั้งเลย มาแล้วให้นำหลังนี่นะ คุมอยู่นี่ คันมาแล้วเอาให้ผู้ใหม่มาคุมอยู่นี่ มันก็ยังมานั่งอยู่ หลัง
ได้อยู่บ่เนาะ
กำเงินอยู่นี่ เมื่อย เมื่อยแล้วซื้อ 20,000 เอาไป
ต้องปล่อยให้มันแห้ง
เออ มันแห้งก่อน
สองคนกัน กำคุมมันนี่ ไปแล้วคนเนาะ
เจ้าหาจะเฮ็ดเพบ่จัก
แล้วไงเบิด เจ้าจะไปจ้างโอ้ บนคุมกับยา
ส่วนทางนี้ได้ซะ
ยัง มันเบิด
จักว่าสิเฮ็ดกบโดกอยู่จักอัน
เขาต้องใช้ไม้กวาด
อ่อนนะ ทำให้เขาแล้ว กระเป๋ามือ
เพื่อให้ 1,500
กวาดแห้งจะบอก
ลงไปก็แข็งลงเขาก่อน โอเค คุณยอมรับ
มื้ออื่นลางเทื่อซุเพิ่นก็สิได้อันไปซื้อบานประตูมาใส่เลยเนาะ แล้วก็ติดกะโหลเลยพี่น้อง ส่วนกะโหลก็เพิ่นจ้างต่างหากเนาะ แก๊สละ 100 จ้างเพิ่นติดกะ สองชั้นพุ้นเนาะ สังกะสีกะ บานประตูกะ บัดแล้วพุ้นแหละ ซุมเฮาจั่งสิไปซื้อพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อก็มื้ออื่นเนาะ บ่มื้ออื่นก็มื้อฮือสิไปซื้อมาติดใส่เลยเนาะ เพราะว่าหาน้าบ่าวหั้นแหละ ผู้โบกหั้นแหละ สิไปขับรถให้ นี่แมงอันนี้ก็ตอม โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ ขอบใจหลายๆ พ้อกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้สิเห็นความจริงแล้วเนาะ เขาสิว่าละกะ บ๊ายบาย